กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าวค่ะ ในช่วงนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับประวัติของพระมหาเจดีย์พุทธคยา สถานที่ตรัสรู้ของพระมหาศาสดาโลกนะคะ ซึ่งนี่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งใน 4 สังเวชนียสถานที่น่าสนใจค่ะ
โพธคยาหรือชาวไทยนิยมเรียกพุทธคยาเป็นพื้นที่ทางศาสนาและสถานที่จาริกแสวงบุญที่มีความเกี่ยวเนื่องจากหมู่มหาโพธิวิหาร โพธคยาตั้งอยู่ในอำเภอคยา รัฐพิหาร ประเทศอินเดีย เป็นที่รู้จักในฐานะสถานที่ตรัสรู้ของพระโคตมะพุทธเจ้า พระศาสดาของศาสนาพุทธ ภายใต้ต้นโพ นับตั้งแต่ในอดีต โพธคยาได้สถานะเป็นสถานที่ทางศาสนาต่อทั้งชาวฮินดูและชาวพุทธมาโดยตลอด พุทธคยาเป็นพุทธสังเวชนียสถานที่สำคัญที่สุดใน1ใน4สังเวชนียสถาน และถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของชาวพุทธทั่วโลก เพราะเป็นจุดเริ่มต้นของพระพุทธศาสนา เป็นสถานที่ที่เจ้าชายสิทธัตถะได้ตรัสรู้ พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นสมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า
พุทธคยาซึ่งก็ มีพระมหาเจดีย์ใหญ่เนี่ย เป็น หลักในเชิงสัญลักษณ์ ที่โดดเด่นสง่า ที่สร้างต่อเนื่องกันมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าอโศก แล้วก็บูรณะปฏิสังขรณ์ตามยุคตามสมัยของพระราชา ผู้ศรัทธา แล้วก็เศรษฐีคหบดีผู้ศรัทธา ก็ ให้พระเจดีย์พุทธคยา สูงส่งสง่างามมา เป็นระยะระยะ จนถึงปัจจุบัน ผู้คนไปถึงพุทธคยาก็จะมีความ สุขเหมือน นั่งใต้ต้นโพเหมือนนั่งอยู่ต่อเบื้องพระพักตร์พระพุทธเจ้า เวลาสวดมนต์ใต้ต้นโพเนี่ย เสียงเราสวดมนต์เนี่ย ก็เป็นเสียงออกจากวาจาเราแต่พอสวดไปด้วยใจที่เป็นสมาธิ เสียงเราจะหายไปเลยนะ จะเหลือแต่เสียงพระธรรมก็เหมือนเสียงพระพุทธเจ้า เสียงพระธรรม ลูกเอ๋ยหลังจากพ่อนิพพานไปแล้วเนี่ย ธรรมะกับวินัยเนี่ย จะเป็นศาสดาแทนเราตถาคต พระธรรมคำสอนนี่จะปฏิบัติหน้าที่พระศาสดาแทนพ่อนะลูก
พุทธคยาปัจจุบันตั้งอยู่ทางด้านตะวันตกของแม่น้ำเนรัญชลาห่างจากฝั่งแม่น้ำประมาณ 350 เมตรนับจากพระแท่นวัชระอาสน์พุทธคยามีสัญลักษณ์ที่สำคัญคือองค์เจดีย์สี่เหลี่ยมที่สูงใหญ่โดยสูงถึง 51 เมตรฐานวัดโดยรอบได้ 120 เมตรล้อมรอบด้วยโบราณวัตถุโบราณสถานสำคัญเช่นต้นพระศรีมหาโพธิ์พระแท่นวัชระอาสน์ที่ประทับตรัสรู้และอนิมิสเจดีย์ซึ่งนอกจากพุทธสถานโบราณสถานแล้วบริเวณโดยรอบพุทธคยายังเป็นที่ตั้งของวัดพุทธนานาชาติรวมทั้งวัดไทยคือวัดไทยพุทธคยา
เมื่อชนคนทั้งหลายได้ไปกราบไหว้สักการะที่พุทธคยามากๆเขาเนี่ย นะ ก็ มี จิตศรัทธา มีความเพียรขยายกระจาย ไปให้เห็นถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ในบริเวณนั้นอีกก็คือต้นพระศรีมหาโพธิ์ ต้นโพ มาเกิดที่อุรุเวลาเสนานิคมที่พุทธคยา แต่พระพุทธเจ้าของเรานั้นประสูติ คือเกิดที่ลุมพินีวัน ที่ต้นสาระใต้ต้นสาระ เกิดที่นั่น ต้นโพเนี่ยเกิดพร้อมพระพุทธเจ้า พร้อมพระพุทธเจ้า เกิดวันเดียวกันปีเดียวกัน มาเกิดที่พุทธคยา มาคอยพระพุทธเจ้า เหมือนตั้งใจคอยพระพุทธเจ้าเมื่อไหร่จะได้มาตรัสรู้สักที ในคราวที่พระองค์อดข้าวอดน้ำเนี่ยใบโพเนี่ย ร่วงหล่นลงมา หมดกิ่งก้านเหี่ยวแห้งเหมือนพระพุทธเจ้าอดข้าว สรีระพระองค์เนี่ย เนื้อ หนังเอ็นกระดูกแทบจะผุจะพัง แต่พระองค์อดพระกยาหาร ต้นโพก็อดด้วย ต้นโพเนี่ยอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชลาปลาย รากฝอยเนี่ยไม่แตะน้ำแม้แต่นิดหนึ่ง แล้วต้นโพเนี่ย เป็นต้นไม้ที่ อยู่คู่พระพุทธเจ้าในการตรัสรู้
इदं खोपन भिक्खवे Dukkham
ปัจจุบันพุทธคยามีชื่อเรียกอีกชื่อว่าวัดมหาโพธิ์และอยู่ในความดูแลของคณะกรรมการร่วมพุทธ
jātipi
ฮินดู และปี 2545 พุทธคยาได้รับการยกย่องจากองค์การยูเนสโกให้เป็นมรดกโลกประเภทมรดกทางวัฒนธรรม
Appiyehi sampayogo dukkho piyehi vippayogo dukkho yam pichcham no labhati tampi dukkham sankhitena panchupadana khandha dukkha idam khopana bhikkhave.
นี่เป็นเพียงแค่ตอนที่ 2 เท่านั้นนะคะสำหรับสารคดีประวัติของ 4 สังเวชนียสถาน วันพรุ่งนี้มาติดตามตอนที่ 3 กันต่อไป เอาละค่ะช่วงนี้พักกันก่อน หลังจากนั้นในช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องของวิธีการในการแก้ปีชงของ 4 นักษัตรที่วัดในประเทศไทย เพื่อช่วยขจัดปัดเป่าสิ่งเลวร้ายออกจากตัวเรา สักครู่กลับมาติดตามรายละเอียดค่ะ